หลวงตาเลยนะมองหลวงตาเลยไม่ต้องมองนะเดี๋ยวเพื่อนเลย
เออจับไว้อย่างที่ละ
มองหลวงตาเลยหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธเด้อ
เออพี่ไม่เอาออกเออไม่เอาออกไม่เอาออกจากมือครับออกจากมือไม่เอาแล้วจับไว้ครับผม
จับไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนครับผม
ไม่เอาเหรอพี่ ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาให้ผมเอาอยู่
พวงมาลัยบูชาที่รถที่บ้านนะครับ
เอา เอา ยกขึ้นยกขึ้น
เป็นคนอย่างนี้นะ
เอานี่นี่นี่อย่ายกอย่ายกครับ
มองหลวงตาเลย
นี่จับไว้สามแพ็คนี่จับไว้อย่าให้ขาดออกจากกัน
ตาเลยมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มอ่ายาย
อย่างนี้เอาเหรอ
เอา
สุดยอดนะ
ยกขึ้นยกขึ้น เออเก่ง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 ไม่ต้องก้มนะลูกเด้อ ตัวตรงๆนะครับตัวตรงๆยกยกยกนี่ยก เอาอะไรยกไว้ยกไว้ ยกไว้ยกไว้นะครับ ยกไว้ ยกน้ำเลยลูกยกน้ำเลยยกน้ำไว้แม่เอาร่มออกก่อนแม่แม่เอาร่มออกก่อน
สิบสองนาฬิกา ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับเทศบาลเมืองวานรนิวาสนะครับคุณผู้ชม เส้นนี้จะมุ่งมุ่งไปอากาศอำนวยนะครับ
แตะเลยนะครับเอามือแตะน้ำไว้ถ้ายกได้ยกนะครับยกมันให้แตะไว้แตะน้ำไว้สาธุสาธุ
พอแล้ว นี่จับไว้ด้วยไม่ต้องก้ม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 จับน้ำไว้ ครับผม